คลิปนี้ก็ทำยังไงโฟกก็ดูสิ
ครับผม
ดูสิเอาไข่ใส่ไอเนี้ย
อ๋ออันนั้นอันนั้นแหละ
เออใส่แก้วใส่แก้วด้วย
อ๋อ
เออแล้วก็ไปต้มผ่าออกมาน่า
เฮ้ย น่ากิน
ใครจะกินล่ะ
เฮ้อไม่กิน หนูก็ไม่กิน
แค่ทำนี่ก็จะโดนด่าไหมเหอะ
ไม่มั้ง
ไม่เป็นไรเนาะลองทำดูเนาะ
ครับผมแค่เป็นแบบว่า
เออ
อะไรครับ
เออนั่นแหละถูกแล้วครับ
ครับผม
เพื่อให้เป็นแนวทางนะครับดูไว้อย่าอย่าด่ากันนะ
ครับผมมาลองทำกันดูครับ
นะครับ ลองทำกันดูครับ อ่ะหนูแกะถุง ถุงอนามัยนะออกมา แล้วก็ใส่แก้วเหมือนเขานะ <laughs> ไม่รู้เคยใช้ไหมเหรอช่ำชองป่ะ
หึ
<laughs> ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยครับ
โอ้มีสามอันเลยเนี่ยเนาะ แกะเลยครับ เอ้าก็แกะเป็นเนี่ย
นะฮะ มันก็เหมือนขนมนะมั้ง
เหรอเออ เอาโอ้ มันจะเปียกๆอย่างนี้ใช่ไหม
เขาใส่เป็นไงนะ
จะดึงดึงออกมาก่อน
อ๋อเรียกมาก่อน
ใช่
มันมันเหนียวลื่นๆอ่ะ
ลื่นใช่ไหมก็ดีแล้วไข่จะได้ไม่ติด
อ๋อ
จริงๆก็ต้องทาน้ำมันด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
น้ำมันหล่อเข้าไปนะครับ
เออเวลาแกะมันจะไม่
แต่ในนั้นที่เขาเขาต้มเหมือนไม่มีน้ำมันนะ
เขาไม่ได้ใส่ไม่มีใส่ นั่นแหละ ทำปากให้มันใหญ่ เดี๋ยวน้ำลายลงไปมันจะเค็ม
เราไม่ได้กินอยู่แล้ว
เออเหรอ อ่า เออ เฮ้ยไข่จะลงไหมโอเคอยู่เนาะ
ไม่อยู่ครับ
ค่อยๆอะเนาะ
ครับ
อ่ะ
อ่ะต่อเลยครับ
ต่อไข่
<laughs> ครับ
อุ้ย
<laughs> เละเทะหน่อยนะครับคลิปนี้
ไม่ใช่หนูไม่ต้องเอาใส่หรอกมั้ง
หืม
ไม่ต้องเอาใส่หรอกมันไม่ลง ช่วยกันอย่างนี้นะครับ ลงไหมจะลงง่ายกว่าตะแก้วเนาะ อุ้ยมันทำยากขนาดนี้ก็ยังจะทำกันอีกคุณผู้ชม
หู
อีกลูกหนึ่ง
นี่ หัวเข้าไปหุ้ยพอดีเลยนะ
ครับ อ่า นั่น
อ่าน
ว้าวเหมือนเหมือนเหมือน แล้วก็มัดเหรอ
ใช่ครับ มาได้ครับ
มันต้อง
มัดมันลูกโป่ง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ปูมันลื่นเหรอเนาะ
น่าคงจะเหมือนไข่ไข่ต้มอะแต่แค่เปลี่ยนจากเปลือกไข่เป็นอันนี้ใช่ครับ
นี่นะ นี่ทำไมมันสั้นเนี่ยวะเห็นฝรั่งทำมันยาววะ คนไทยทำมันสั้นเนาะ
หรือเขาใส่ไข่ไข่แบบมันยาวอะ
เห็นก็ใส่สามบาฟองเนี่ยนะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรมันก็ไซส์มาตรฐานของคนไทยนะครับ
นะครับ นะครับหม้อเดือดแล้วนะครับผมนี่
ผมต้มน้ำไปแล้ว
ครับผม
ต้มน้ำไม่เดือด
ใส่เลยป่ะครับ
อ้าวใส่เลย
แป๊บเดียวก็สุกแล้ว
อ่ะ แป๊บเดียวก็สุกปิดไว้ก่อน
มาครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นหน้าตายังไงนะครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง
Win Win Channel ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับถ้าจะด่าด่าคนนี้นะครับ
ช่องคู่หูนะครับ <laughs> นี่
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับเอ้ามาดูซิได้ยัง
อยากจะบอกว่า เคยเห็นนะครับไส้กรอกอีสานอ่ะ อันนี้ไส้กรอกประเทศไทย
อุ้ย ปิดเปียกปิดไฟก่อนมันแข็งไหม
หนังกรอบ แข็งนะครับได้แล้ว
อุ้ยได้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 
เกี่ยวนี่นะเกี่ยวหูเลยก็ได้ครับ หัว ไส้กรอก หนังกรอบเลยนะ
อ้าว
อ่า
หนูตัดนี่ก่อนตัดนี่ก่อนออกแล้วก็ค่อยแซะนี่ออกนะ ร้อนนะ เออ
ชวบ เฮ้ย
เออ แล้วก็ นั่นออก อันนี้ทิ้งไปเห็นแล้ว อ่าเอามีดเอามีดตั้นออกสิลูก ออกหน่อยหนึ่ง ร้อนใช่ไหม อ่าและแล้วก็ฉีกออก
มันติดอ่ะ
นะ
มันติด
ใช่ไหม
ใช่ครับ เหมือนยางมันรัดตัว
ต้องทาน้ำมันนิดหน่อยเนาะ
ใช่ แต่ก็ไม่ทันแล้ว
ได้ป่ะร้อน
ร้อนร้อน ค่อยๆเก็บหนังมันไปครับเหมือนไส้กรอก เฮ้
เออ โอ้มันก็เหนียวเหมือนกันนะเนี่ย
ขนาดโดนต้มยังเหนียว นี่เอาได้แล้วได้แล้วค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
เออ ต้องรอเย็นเนาะ
ใช่
รอให้มันอ่า เย็นตัวก่อนนะครับ
อ้าว
เอาเอาเอา
อือ
หุย เละว่ะ
นี่
เอาต้องแกะให้ค่อนตรงนี้ออก
อ๋อมันติด
ติดไง ถ้ามันไม่ติดแล้วมันก็จะไม่ติดเฮ้ยเละเละเละ
อ้าวได้แล้ว หลุดแล้ว
มันมันต้องต้มนานกว่านี้อีกหน่อยเปล่านี่เชี่ย
ไม่รู้นะครับแต่เราก็
ตัดตามยาวไปอย่างนี้นะตัดตามยาวไปอย่างนี้
แต่เราก็ออกมาแล้ว
ตัดเออตัดตามยาวไปงั้นแหละ
อ่า นะครับกล้องมาครับ พูดร้อน
กดลงไปเลย ดึงมีดชุดออก
นี่หุยน่ากินนะเนี่ย
อุ้ย เป็นยางมาตอยด้วยอ่ะ ยางมาตูม
ยังมาตุ้ม
อ่ะ
ยังมาต่อย
คราวนี้ก็จะมีการชิมนะครับแต่ว่าปีโป๊กชิมคนเดียวนะครับ
ไม่ครับไม่ครับ
ไอ้คนไทยหัวเราะ กล้องสั่นเลย เอาสิ
เฮ้
เหมือนไหมเนี่ยเหมือนในคลิปเปล่า
เหมือนครับแต่อันนี้น่าจะน่ากินกว่านะแต่ถ้ามันไม่ติดเที่ยวมันมันเป็นแบบถุงไส้กรอกก็คงจะ
ใช่ใช่ ถ้าเราต้มให้สุกกว่านี้ก็จะเหลืองกว่านี้ไง
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยมันกำลังน่ากินเลย
ลองไหมครับ
เอานี่เป็นไรไปแล้วบัตโก
เอาไม่เอา
กินได้
หืม
อ้าวแค่นี้นะเอาไม่กินก็
จากการขั้นตอนการทำก็ไม่น่ากินแล้ว
เหรอ
ครับผม
โอ้ยทำไปด้วยเนาะ
คลิปนี้ก็
ครับ
ถือว่าสำเร็จ
ถ้าจะด่าจะด่าก็นี่อีกเนี่ย
ครับ ไม่ใช่
นะครับ
ก็ถือว่าสำเร็จนะครับผม
ครับ
ตามตาม ดี ไอ วาย เขาเลย
ครับลองทำดูเราลองทำดูนะครับไม่ว่ากันเนาะ
ลองทำดูนะ ครับ
ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ